เดี๋ยวลำดับต่อไปนะครับ เชิญทุกท่านนะครับ กล่าวคำบูชาพระรัตนตรัยนะครับ โดยกล่าวตามข้าพเจ้า
กาเรนะ ธัมมังปูเชมะ ข้าพเจ้าทั้งหลาย สังฆังปูเชมะ ข้าพเจ้า
โสกาสันตุจุปัตวา อาเนกาอันตรายาปิเวนัสสันตุวาเสสโต
โม ธัมมังนามัสสามิ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนะมามิ ลำดับต่อไป
เมื่อเรากำลังนั่งพับเพียบเรียบร้อยอยู่อย่างนี้ใช่ไหมครับ พอได้ยินสัญญาณครั้งที่หนึ่ง เราจะพนมมือขึ้น นะครับ แล้วพอเราได้ยินสัญญาณครั้งที่สอง เราจะก้มศีรษะนะครับ กราบลงไปถึงพื้นธิดาพัชรสุธาพิมลลักษณ์พระบรมราชินี เนื่องในวันคล้ายวันเฉลิมพระชนมพรรษา 3 มิถุนายน พุทธศักราช 2567 กระผมอาจารย์กีตะเพิ่มพูนรับหน้าที่เป็นพิธีกรดำเนินรายการครับ นักเรียนทุกคนยืนขึ้น ถวายคำนับ ถวายคำนับ ลำดับต่อไปนะครับ ท่านผู้อำนวย
ขอพระราชทาน บังคมทูลพระกรุณาทรงทราบฝ่าละอองพระบาท เนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษา ใต้ฝ่าละอองธุลีพระบาท วันที่ 3 มิถุนายน พุทธศักราช 2567 พระพุทธเจ้า อาจารย์ศรียาเนตรน้อย ผู้อำนวยการโรงเรียนสาธิตจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย ด้วยคณาจารย์ เจ้าหน้าที่ นักเรียน และผู้ปกครอง ต่างปลื้มปิติและชื่นชมโสมนัสเป็นล้นพ้น ในโอกาสมหามงคล วันเฉลิมพระชนมพรรษา ในใต้ฝ่าละอองธุลีพระบาทที่เวียนมาบรรจบอีกคำรบหนึ่ง ใต้ฝ่าละอองธุลีพระบาททรงปฏิบัติพระราชกรณียกิจเคียงคู่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว พระราชทานความช่วยเหลือในด้านต่างๆ แก่พสกนิกรด้วยน้ำหฤทัยเปี่ยมพระด้วยเมตตา ในโอกาสอันเป็นมงคลนี้ ข้าพระพุทธเจ้า ขอน้อมเกล้าน้อมกระหม่อมถวายพระพรชัยมงคล ขออานุภาพแห่งคุณพระรัตนตรัย และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายในสากล ปกป้องคุ้มครอง อภิบาลประทานพร ให้ใต้ฝ่าละอองธุลีพระบาท เจริญด้วยจตุรพิธพรพิพัฒน์สวัสดิมงคล พระชนมายุยิ่งยืนนาน ทรงพระเกษมสำราญ สถิตเป็นมิ่งขวัญแห่งปวงประชา สถาพรตราบกาลนาน ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อม
ทั้งหมดตรง ถวายคำนับ
พระพันษา พระนางเจ้าสุทิดา ปิ่นสยาม พัชรสุธาพิมลรัตน์ประจักษ์นาม ทั่วเขตคามเฉลิมชัย สดุดี ถ้าทรงงานเคียงคู่ ภูวนาถ เหล่าทวยราชร่มเย็นเป็นสุขสี ถ้าสืบสานศาสตร์ศิลป์ พระพันปี รักนิรันดร์กาล ขอไตรรัตน์ประสิทธิ์สุภพล บันดาลดลนิราภัย เกษมสาร พระชน ยิ่งยืนนาน สุขสำราญขอพระองค์ ทรงพระเจริญ ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อม ข้าพระพุทธเจ้า คณะผู้บริหาร คณาจารย์ เจ้าหน้าที่ ผู้ปกครอง และนักเรียนโรงเรียนสาธิตจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยฝ่ายประถม
ลำดับถัดไปขอให้ทุกท่านยืนตรง เพื่อขับร้องเพลงสรรเสริญพระบารมีและเพลงสดุดีตรง
พระพุทธเจ้า เอา นพระภูมิบาทบุญ บรมจักรี พระสยามิ เย็นสิระพระบริบาล ผลพระพุทธรังสา ปวงประชาเป็นสุขเกษม ข้าพระสงฆ์ไทย จงสริ วังวัฒนไทย ดุจจะถวายชัย ชัยโย ถวายบังคมจอมราชา พระโพร่มใสสุขร่วมใจชาวไทยสมัครสมาน ถวายพระพรองค์ราชินี รองแสงทองส่องมา ใครฟ้าต่างสดใส มหาราชาราชินีมิ่งขวัญปวงชนชาวไทยเทิดไทยพระภูวนัยถวายใจ สดุดี ถวายบังคมจอมราชา พระ สมาน ถวายพระพรองค์ราชินี คู่บารมีองค์ราชัน ขอพระองค์ทรงเกษมส่องมา ไพรฟ้าต่างสดใส มหาราชาราชินีมิ่งขวัญปวงชนชาวไทยเทิ
ถวายคำนับ